สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาอยู่ในช่อง Roblox นะคะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox นะคะ ซึ่งช่องกับอันนี้มันก็ไม่เหมือนกันเนาะ เราก็จะขึ้นไปถึงไอ้สีแดงตรงนี้เลย แต่ถ้า เราเล่นกะก็ขอโทษด้วยนะ เพราะว่าไม่ได้เล่นนานนะ ปกติจะเล่นแบบ เป็นแบบ Brookhaven ก็จะอาจจะเล่นอันนี้กากนิดนึง ก่อนที่จะลงคลิปไปฝึกเล่นมาแล้วนะ แต่ถ้า ตกก็ขออภัยจริงๆเนาะ ที่เมื่อกี้เราไม่พูดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะไป เดี๋ยวเราก็คอแห้งนะคะ เราก็ต้องไปกินน้ำอีก เราก็ขอพูดน้อยแล้วกันเนาะ ไม่ว่ากันนะ คลิปมันยาวก็ต้องไปติดตามใน YouTube มันอาจจะมีแค่1 EP หรือไม่ก็ มี EP 2นะ ต้องไปยืนชาร์จอันนี้อีกอุ๊ย ก็ขอพูดน้อยๆหน่อยนะคะ เพราะว่าต้องโฟกัสกับการเล่นอันนี้ โอ้ อันนี้ยิ่ง กลัวเลย ต้องค่อยๆเดิน อันนี้ก็ไม่ค่อยเก่งเหมือนกันนะ อ๋อก็จะถึงด่านสีแดงแล้ว นี่นะชี้สีแดงนี่ อ่ะเราไปทางไหนต่อ ลงนี่เหรอ ยังไงอะทุกคน เอาขึ้นออกก่อน เดินไปได้เหรอ เดี๋ยวเราให้เพื่อนเรามาก่อน ตรงนี้ เดินได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คกระเป๋า ต่างๆนะ นี่ก็คือสีแดงแล้วนะคะทุกคน ก็ อยากให้ถึงอันไหน ตรงไหนนะ แล้วถึงสีขาวดีกว่า หรือไม่เอาเล่นจบไปเลย อันนี้อาจจะใช้เวลานานนิดนึง เพราะว่า ใช้เวลานานนะ โอ้ เฮ้ยมีคนแต่งตัวเป็นเบคอนแบบเราด้วยแต่เราเป็นสีชมพู เราไม่มีเดี๋ยวเราไม่บอกรหัสนะ หากจะไม่เล่นแมปออปปี้จะไปเล่น Brookhaven มากกว่า โอ้โห อันนี้โดนไปใหญ่เลย เกือบไม่รอดทุกคน ก็คือถ้าไม่มี hitbox นี่ก็ฮะ เดี๋ยวนะ มันคืออะไรเนี่ย งงมาก ฮะ เดี๋ยวนะ ตกงั้น คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย